ครับ วันนี้ว่าจะให้ดู หลักฐาน เบ็ดตะขอนะครับตะขอเบ็ดที่ มีมาตั้งแต่ยุคบ้านเชียงนะครับที่ นักวิชาการได้มีการขุดพบอยู่ที่ หลุมศพ สมัยโบราณยุควัฒนธรรมบ้านเชียงนะครับอันนี้ผมไปถ่ายภาพมานะครับ เนี่ยครับ เลยซีหลอกลงมาให้ดูครับ <laughs> เนี่ยเบ็ดสำริดนะครับอายุประมาณ 3,300 ปีนะครับพิสูจน์มาแล้วนะครับจากนักวิชาการได้พิสูจน์แล้ว ว่าอายุประมาณ 3,300 ปีถึง 3,400 ปีนะครับเนี่ย ก็คือเนี่ยครับเป็นเบ็ดสำริดนะครับตั้งแต่ใช้กันมาตั้งแต่ยุคสำริดยุคยังไม่มีศาสนานะครับ เนี่ย เพราะฉะนั้นคำว่าเบ็ดเนี่ย เรา ใช้คำว่าเบ็ดเนี่ยมาตั้ง 3,300 ปีแล้วครับเป็นอย่างต่ำนะครับ ตั้งแต่มีหลักฐาน ครับเพราะว่ายุคสำริดเนี่ยประมาณ 4,000 กว่าปีนะครับ 4,500 ปีประมาณนั่นแหละครับ แต่ตะขอเบ็ดนี้พิสูจน์ว่าเป็นได้ว่ามันเป็น 3,000 ปีไม่ถึง 4,000 ปีนะครับ 3,000 ปีนี่ก็ไม่ใช่น้อยนะครับอาจจะเป็น เก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับคำว่าเบ็ดจึงเป็นภาษาไทยดั้งเดิมนะครับ ไอ้หลักฐานนี้ ก็คงไม่ใช่ภาษาอินเดียนะครับเบ็ดเนี่ยเบ็ด แต่ภาษาเขมรก็อาจจะเรียกว่าสันตุยนะครับดะสันตุย ก็คือไปใส่เบ็ดนั่นแหละครับเอาเบ็ด ไปใส่ไปดักปลานะครับเอาเบ็ดไปดักปลานะครับดะสันตุย นะครับแต่ภาษาเขมรล่างก็ใช้ไปอีกแบบหนึ่งแต่ผมก็เชื่อว่า ทางกัมพูชาคงไม่มีหลักฐานพวกนี้นะครับ ถ้าเอาไปใช้ก็ เอาคำว่าเบ็ดไปใช้แต่ก็ไปตั้งเป็นชื่อ ตามภาษาของตนนะครับแต่ หลักฐานต้นแบบจริงๆก็อยู่ที่ภาคอีสานนะครับก็คือไทยเราเนี่ยครับเป็นคน ตั้งชื่อว่าเบ็ดอินเดียก็คงเพราะว่าอินเดียยัง ยุคโบราณนะ เข้าใจกันว่าอินเดียไม่มีแหล่ง โลหะไม่มี แหล่งแร่เหล็กนะครับ นั่นประมาณนั้นนะครับไม่มีแหล่งผลิต แร่เหล็กต้องไปหามาจากที่อื่นนะครับ แต่ก็คงจะมาเอาจาก ไทยเรานี่ครับจากทางสุวรรณภูมินี่แหละครับ เอาไป ทำ เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ หรือว่าเอาไป <coughs> สร้างพุทธรูป แบบอินเดียก็คงถ้าเป็นเจอพุทธรูปแบบสำริดแบบโบราณเป็นโลหะโบราณก็คงจะได้ ไปได้โลหะไปจากนี่แหละครับ เพราะว่าอินเดียเขาเข้ามาตั้งแต่ยังไม่มีพุทธศาสนานะครับ เพราะว่ามันมีหลักฐาน ลูกปัดของอินเดียอายุตั้ง 3,600 ปีนะครับ นะเมื่อมาเทียบกับที่พบ ในหลุมศพบ้านเชียงเป็นลูกปัดชนิดเดียวกันครับ ก็เลยตีความว่า ลูกปัดนี้มีที่มาจากอินเดียนะครับ มีอายุถึง 3,600 ปีนั่นแหละครับ เมื่อเทียบกับของอินเดีย นะครับ ของอินเดียเขามีอายุขนาดนั้นนะครับ แล้วเขาก็เดินทางมาที่นี่ก็เอาลูกปัดนั้นมาแลกเปลี่ยนกับชาวสุวรรณภูมินะครับ ซึ่งเมื่อ 3,000 กว่าปีนั่นก็ ภาคกลางก็ยังไม่ได้มีบ้านเรือนนะครับ ยังเป็นแหล่งน้ำทะเลท่วมขังดังกล่าวนั่นนะครับ เนี่ยแค่หลักฐานเบ็ดนี่ก็เก่าแก่มากนะครับ แล้วเราใช้ รูปทรงมาถึงขนาดนี้เนี่ยรูปทรงที่มาสืบกันมาเนี่ยยุคปัจจุบันเนี่ยผมยังเอาไปตกเบ็ดอยู่โคกอยู่เลยครับเนี่ยได้ปลาช่อนตัวเบลอเบลาเลยครับเนี่ย สืบกันมาถึงเนี่ยอันนี้ของปัจจุบัน อันนี้ของเมื่อ 3,000 กว่าปีที่แล้วนะครับถ่ายมาให้ดูแล้วก็ มาเทียบเคียง อันนี้ก็ไม่ได้เล็กเท่าไหร่ผมไปดูแล้วไม่เล็กก็ขนาดนี้แหละครับเนี่ยประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าถ่ายภาพมามันก็ย่อส่วนนะครับมันก็เลยดูเล็กไปหน่อย <laughs> แต่จริงก็เท่าๆนี้แหละครับเนี่ยประมาณนี้ แต่ว่าเบ็ดตะขอเบ็ดโบราณจะไม่บิดซ้ายบิดขวาเหมือนเบ็ดยุคนี้เขาพัฒนานะครับ พัฒนามีบิดมันจะได้ตกปลา หยุดได้นะครับ นะ นี่แค่ ผลงานชิ้นเล็กๆของคน ยุคบัญเชียงนะครับ ชิ้นใหญ่เขาก็ทำได้นะครับ ชิ้น พวกโลหะพวกไอ้เคียวอันนี้เนี่ยเคียวสองแบบผมให้ดูแล้วนี่เนี่ยเคียวอีกโค้งๆปัจจุบันเนี่ยแต่เราก็สืบทอดมาจนสองแบบนะครับเนี่ย เคียวยุคบัญเชียงจะเป็นโค้งๆนะครับเนี่ยแล้วก็แบบบูมแมลงเนี่ยครับ อันนี้เคียวนี่มัน อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งเนี่ยแบบบูมแมลงเนี่ยครับแบบบูมแมลงเนี่ยเขาก็ สืบทอดมาถึงยุคนครวัดก็ประมาณนี้แหละครับเนี่ยแปลว่าเขาสืบทอดมาสองแบบเลยครับ แบบนี้ก็สืบทอดมาไอ้แบบนี้เนี่ยขุดพบที่ละโวก็มีครับรูปทรงเดียวกันนะครับ ก็คือเขียวอันนี้พบที่อีสานใต้นะครับเนี่ย ก็อันนี้ก็คงจะ เก่าแก่มาตั้งแต่ยุคนครวัดนะครับ สืบทอดกันมา <laughs> นครวัดก็สืบแบบไปจากยุคบัญเชียงนะครับ คือว่าชี้เห็นเป็นช่วงๆนะครับ นะ เนี่ย สมัยผมไปเที่ยวมาเนี่ย ตอนนั้นรูปหล่อมากเลยครับเนี่ย ก็เลยเที่ยวมาได้รู้อะไรก็เลยเอามาฝากกันครับ แล้วทีนี้จะให้เทียบเคียงกับ อันนี้ขวานนะครับ ขวานแบบนี้มันเป็นขวานแบบถากนะครับเนี่ย แบบถากไม้นะครับไม่ใช่ผ่านะเขาไม่ได้ใช้ผ่านะแบบนี้นะมันจะเป็นกลมๆแบบนี้ครับเนี่ยมีรูกลมๆแบบนี้นะแล้วก็เขาจะถากไม้ให้เป็นเสาสี่เหลี่ยมงามๆก็ได้ถากให้เป็นกลมๆก็ได้นะครับถากกระดานก็ได้นะครับสร้างเกวียนสร้างอะไรก็ ใช้ขวานชนิดนี้ครับเนี่ย เขาจะสวมเข้าแบบนี้ เนี่ยครับเขาจะสวมเข้าแบบนี้เนี่ย สวม เนี่ยเดี๋ยววางไว้ เนี่ยเขาจะสวมไปแล้วจะเป็นลักษณะนี้ครับเนี่ย เนี่ย เวลาใส่ไปแล้วจะเป็นลักษณะนี้ครับเนี่ย แต่ว่า ผมลืมชื่อแล้วขวานหรือว่าเป็นขวานถากถ้าเป็นภาษาเขมรเขาอาจจะเรียก ตะโบงหรืออะไรประมาณนั้นแหละครับขวานตะโบง ก็คือใช้ถากนั่นเอง ใช้ถากนะครับไม่ได้ผ่าแต่มันจะมีอีกแบบหนึ่ง อันนี้ขวานถากนะครับไอ้หอกนี่เจอแล้วนี่ขวานถากแบบเนี้ยแบบปัจจุบันสืบมากันแบบเนี้ยนะครับ อันนี้ถ้าว่า 3,000 ปีก็มันสืบทอดรูปทรงอันเดิมมาเพียงแต่ว่าปัจจุบันอาจจะดูสวยกว่างามกว่าอันนี้ของจริงที่เขาใช้กันมาถึงยุคนี้เลยครับเนี่ย มันเหลือตกทอดมาในหมู่บ้านนี้ผมไป สืบหามาช่างเก่าที่เขาเสียชีวิตแล้วเขาก็ ทิ้งหลักฐานเอาไว้ก็เลยเอามาอ้างอิงครับเนี่ยขวานถากจะเป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ย เอามาให้ดู นี่ขวานถากไอ้เรื่องหอกยุคนครวัดนั่นอธิบายไปแล้วครับเรื่องกระดิ่งเขาก็มีนะครับ พวกกระดิ่งพวกกระพวนอะไรพวกนั้นนะครับเนี่ยอันนี้แบบขวานเป็นอีกแบบรูหนึ่งนะครับเนี่ย อันนี้ก็ยุคบันเชียงนะครับเนี่ย อาจจะเป็นรูเห็นไหมรูจะต่างกันเห็นไหมครับ มันจะเป็นเนี่ยอันนี้แบบขวานผ่านะครับเนี่ย แบบนี้มันเป็นแบบนี้ครับปัจจุบันเป็นแบบนี้ครับแบบผ่า ก็จะใส่แบบนี้เห็นไหมครับแบบถากแบบผ่า นะครับแล้วจะมีขวานผ่าอีกรูปแบบอีกทรงหนึ่งแต่ผมไม่ได้มา ไม่มีหลักฐาน เลยไม่ได้เอามาอ้างอิงแต่แค่นี้ก็ ใช้การได้แล้วครับเนี่ยมันจะเป็นรูแบบนี้สอดเข้าไปสอดไม้เข้าไปก็จะอันนี้นี่แบบผ่าสับผ่าแบบนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหม รูปทรงสองแบบเนี่ยสืบทอดกันมาเนี่ย เป็นพันพันปีนะครับไม่ต่ำกว่า 3,000 ปีแล้วครับ <laughs> ก็ใช้กันมาอย่างนี้แล้วจะบอกว่าไทยเรามาจากที่อื่นก็ไม่ใช่แล้วครับเนี่ยอันนี้แบบรูปทรงแบบนี้น่ะ ไปใช้ทั้ง ภาคอีสานก็สืบทอดกันมาถึงปัจจุบันนะภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ก็คงจะ ภาคตะวันออกก็คงจะ นำลงไปใช้ด้วยนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่เหลือหลักฐานนะครับแต่หลักฐานจะมาเหลืออยู่แถวภาคอีสานเขานิยมกันมาทั้งอีสานตอนบนตอนล่างครับ ก็มีอย่างเงี้ยสืบทอดกันมาเงี้ยเนี่ย เห็นไหมขวานมีสองแบบไหมจะนี่แบบขวานผ่าเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย นั่นแหละ เคียวเขาก็สองแบบก็สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยลักษณะเป็นบูมแมลงลักษณะนี้แหละครับ <laughs> ผมมองเป็นแบบเคียวแบบบูมแมลง อันนี้แบบโค้งนะครับ ไม่หักฉากนะครับแบบโค้งๆนะครับ ก็ล้วนแต่ <coughs> สืบมาจากยุคบ้านเชียงนะครับเนี่ย หลักฐานที่เอามาให้ดูเทียบเคียงตั้งแต่ หลักฐานชิ้นเล็ก นะครับ จนหลักฐานชิ้นใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมานะครับ นะอาจจะเรื่องหอกบ้านเชียงดาบบ้านเชียงอะไรพวกนั้นน่ะก็เคยเอามา เคยอธิบายไปแล้วนะครับเห็นว่ามันจะมากไปก็เลยเอาแค่นี้พอให้รู้ว่าไทยเรานั้น ทั้งภาคเหนือ ภาคกลางภาคใต้ทุกภาคส่วนนั้นน่ะ สืบทอดมาจาก บรรพบุรุษมีมาจากบ้านเชียงจริงๆนะครับเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้ล้มหายตายจากหรือสูญพันธุ์ไปเราไอ้ยุคบ้านเชียงนะก็คือไทยเราหรือทวารวดีในปัจจุบันนะครับเพราะว่ามัน ต่อเนื่องกันกับศาสนา